สวัสดีครับ ผมนายอาทรทูบทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองรีมงคลสุขสวัสดิ์ โดยโรงเรียนหนองรีมงคลสุขสวัสดิ์นะครับ เราได้นำอุตสาหกรรมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยานยนต์ แล้วก็อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนะครับ ซึ่งจะจัดให้นักเรียนเนี่ยได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนการเรียนเป็นฐานนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้มีการคิดต่อยอด แล้วก็ ไปเป็นผู้นำในการนำน้องๆนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ นักเรียนนะครับได้เล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวริศธรมาเคิร์สนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ โรงเรียนของเรานะครับ เป็นการเน้นด้านการศึกษาฐานฐานการเรียนรู้นะครับ มีฐานการเรียนรู้เป็นการแปรแปรรูปอาหาร ฐานอุตสาหกรรม ฐานอุตสาหกรรมนะครับ โรงเรียนของเราเน้นด้านการทำหุ่นยนต์ micro:bit car นะครับ เป็นการดึงดูดความสามารถของเด็กให้มาเขียนโค้ดประกอบหุ่นยนต์ และเป็นการเกิดการวิเคราะห์การ สร้างปัญหาและการแก้ปัญหานะครับ ทั้งนี้ทำให้โรงเรียนของเรามีแนวทางให้นักเรียนได้ ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ
ค่ะ โดยโรงเรียนของเรานะคะ เขตเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เราก็ได้ได้มีการให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ เป็นการ เรียนรู้เครื่องรดน้ำอัตโนมัตินะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราได้งบประมาณจาก EEC นะคะ เพื่อการพัฒนาให้เด็กเนี่ยรู้จักการเขียนโค้ดนะคะ ก็เลยได้มีการเรียนรู้นะคะ การใช้ เอ่อ micro:bit car ค่ะ
โรงเรียนหนองรีมงคลสุขสวัสดิ์ขอขอบคุณครับ